เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้เป็น Toyota Corolla ครับสภาพสวยๆราคามอไซค์เป็น AE 111นะครับตูดเป็ดปี 39 แปลงหน้าเป็น caric ตัวนอกนะครับสีเทาสวยงามเลยครับ เครื่อง 4A 1,600 cc ระบบหัวฉีดครับเกียร์ธรรมดา เครื่องแรงนะครับไม่ไอ เกียร์สมบูรณ์ไม่หลุด ภายในก็สะอาดครับเบาะไม่ขาดสีสันก็มีริ้วรอยบ้างตามรูปนี่เลยนะครับ ช่วงล่างดีแน่นๆนะครับล้อ CE 28 นะครับ ยางขอบ 15 ยางใหม่ๆ ดอกหนาๆเลยนะครับ แบตใหม่ด้วยนะครับ ใช้กันอีกยาวๆครับ ภาษี 64 นะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบก็ไปต่อกันตอนโอนนะครับ ราคา 34,000 บาทเท่านั้นครับคันนี้ Toyota Hi-Torque นะครับ หรือว่า AE 111 นะครับ หน้าต่างเป็นมือหมุนครับ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะผ้าครับ ข้างหลังเป็นเบาะหนังนะครับ สภาพก็ตามรูปนี่เลยนะครับ ก็ไม่มีขาดนะครับ หน้าต่างมือหมุนทั้ง 4 บานครับ สนใจก็ติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยครับ ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ก่อนออกเดินทางก็นัดกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ได้ไม่เดินทางเสียเที่ยว ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆนะครับคันหน้าเรียบนะครับ ตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆไม่มีรอยชนหนัก นะครับคันหน้านะครับตะเข็บซ้ายขวา สนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ 34,000 บาทเท่านั้นครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ